เป็นเงินไผเงินกัน
เตรียมเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยกับเซี่ยวก็ได้
เลย
คุยกันแล้วว่าจะไปจังใดมาจังใดสวัสดีครับพี่น้องนะครับ
โอ้ของบัญชีข่อย
มาเจออีกคลิปนี้นะครับ
จะไม่ได้
ของช่องคำมอส
ยันคนว่า
ลำเพลิน Official
ที่นี่
จะมาถ่ายข่อยยังไงนี่
เอา
ข่อยคิดค่าลิขสิทธิ์ข่อยเลย
หอยก็ไทยน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ได้ <laughs>
เจ้านี่
เสียบี้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่คน
เจ็บดีธรรมดาว่าธรรมดา
โอ้คือดีแล้ว
แม่นหยังอีกนอบาดนี่โอ้อันนี้คือขึ้นงามแท้ ขึ้นงามอยู่เด้เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้
ทางไฟบังนี่ขึ้นงามอยู่ จวดไปนี่
โอ้เจ้าภาพเจ้างาน
ไปพุ่นไปแล้วไปแล้วเข้าขี่ฟ้าไปแล้วพี่น้อง
ลอยงานเนาะบ่อยดีฮะพอดีเนาะ
ก็ยังสิสู่ต่อไหมเท่า
ไผ
เจ้าเอิ้นพี่น้องมาสู่ต่อเลยเด้
ค่ะ
คันสิเว้าเนี่ยหมอลำบ่สู่ดิ
เจ้าภาพสิสู้
เจ้าภาพสู่ว่าขาดทุนเขาออกกันบ่ว่าซั่นเขาเจะยังเว้าออกกันเฉย
แมน
แต่ว่าก็
ออกกันเป็นแสนหมดแล้ว
บอกกันสุดท้ายก็มีผู้หนึงมาตัดสินแล้วว่ามัน
ย่านฝนมา
ฝนมา
เออเพิ่นก็คิดไว้สองมุมสอง
เสียมากเสียง่าย
สองเหรียญมันมีสองด้านเสมอ
ใช่ ก็เลยสรุปก็เลยตกลงกัน
เลยเอาไปโอกาสหน้าเนาะ
เพิ่นหลายคน
แต่ว่าดี
เออ
เจ้าภาพดีครับ
หลายคนกัน
เพิ่นเอา แต่ว่าก็มีผู้หนึงเพิ่นบ่ได้ค้านเด้ อันเพิ่นเว้าอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ค้านเด้
เออ
เพิ่นย่านมัน
เออเพิ่นว่าเอ๊ะมันให้มันเลิกใช้มันบ่ดีแล้วว่ะ
เออ
พอซุมื้อนี่ก็บ่ตกไหม ดินไงง่องอยู่เด้นี่วังที่มาฮอดเดี๋ยวมาดินไงง่องอยู่เด้ มาจอด
โอ้แต่ว่ามื้อนี้ก็ สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ยวินหัว
โอ้ยข่อยก็ดอลลี่เนาะ
สุดยอดเลยเนาะดีใจนำเด้อครับ
ครับ
เพิ่นเปิดแล้วได้มือแรก
มือแรก
ก็ขอให้อ้ายขยันเด้อ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ เสี่ยบี้
อันใดที่บ่
ขอบคุณเสี่ยบี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับ
น้องถามน้อง
ผู้ที่ติดตามช่องของเสี่ยบี้ไว้แล้วก็มาติดตามช่องคำมอดก็ขอบคุณหลายๆก็มีหยังก็ขอบคุณเสี่ยบี้นำคือกันเพราะว่าเสี่ยบี้เป็นคนจัดการให้ทั้งด้านไอ้เข้าไป
ครับ เบื้องหลัง
เบื้องหลังต่างๆ ที่ผมก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อันนี้กูกินกูจะกินบ่
อาศัยเสี่ยบี้เสี่ยบี้
เดี๋ยวนี้มีผู้โทรมาจนว่าสายสิไหม
ยัง
บอกว่าระหว่างเสี่ยบี้กับ
ประยุทธ์
คำมอดเนี่ย
อ่า
ทำอะไรกันไว้
เออ
แล้วก็ตอนนี้มีคนโทรมาหาเยอะเลย
ชายรักชาย
เขาเรียกว่ามีผู้อยากด้วยตีหนังสิ
เขาก็ถามข่อยเนาะถ้าข่อยก็บ่ตอบเด้
เขาทักมาก
ข่อยก็บ่กล้าตอบ
เขาทักมากวางได้
เขาเสียเป็นชั่วโมงเสียเป็น
เขาก็ว่าถามตรงๆเด้อคำมอดชอบผู้ชายไหมว่าซั่น
เออเขาชอบ
ข่อยก็เลยบ่ตอบข่อยบ่กล้าตอบ
ไอ้ข้าเจ้าบ่ตอบเขาก็เข้าใจผิดจังซี่
เออ
ข่อยก็บ่ได้เกลียดผู้ชายก็ได้ ข่อยก็บ่ได้เกลียดผู้ชายข่อยก็บ่ได้สั่งผู้หญิง
มาหลายๆกัน
พี่ของผมโทรมา
ฝากเบอร์โทรเลยฝากเบอร์โทรเลยเพื่อน
ฮะ
ฝากเบอร์โทรมีใครจะโทรมา
ว้าย สิฝากเบอร์โทรเลยติ
เอาตั้งอยู่ไส โอเคโอเค
ของว่าข่อยก็บ่เกลียดโทรมาหลายๆพี่น้อง
<laughs>
เสียดายเจ้าภาพเพิ่นเนี่ย
เอา จังไดก็ยินดีครับ
เสียดายอยู่
ภาพเพิ่นก็ดีดีเพิ่นยังยืนเพิ่นยังยืน
ไอ้ไส้เด้อ
ครับ
อยู่เนี่ยแม่นนั่นที่เจ้าภาพได้เนี่ยยืนอยู่กันน่ะ
ยินดีครับไอ้ไส้
ขอบคุณมาก
เดินทางกลับ
ขอบคุณครับเจบี้ขอบคุณครับ
ด้วยสวัสดิภาพพอกันหน้างาน
ตลอด
ครับ
ข่อยก็สิกลับไปกันแล้วล่ะ
ปลอดภัย
ครับเลยตินั่น
ครับผม
เอาคือว่าแนวนั้น
ไปตัวเจ้าบ่มักข่อย
โอ้ เสี่ยบี้เป็นคนขี้น้อยใจอีหลีเนาะ
อายแล้วมักผู้ไม่แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วว่าบ่มักข่อยพะนะ ข่อยไปฟ้องบอสก่อน บ่ได้เด้
เก็บของกันรถไหมลูกเก็บของกันรถได้เวลาเก็บของกันรถไหมลูก
อ้าว บอสเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ผู้นำทีมงาน บอสโจ แล้วก็น้องอีหลาอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดก็ฮู้จักผู้ใดก็ติดตามนำเบิ่งให้กำลังแรงใจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะ พลังเงียบพลัง อิหยังอ่ะ บ้านฮักบ้านแพงของทุกๆบ้านทุกๆศิลปินนั่นแหละครับ จังใดผมก็ฝากอันช่องของคำมอสพรคุณเดชเพชรบ้านแพงนำในเด้อพี่น้องช่องคำมอส ลำเพลิน Official นะครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด <coughs> โอ้ยโอ้ยโทษ <coughs> ทีมงานก็กำลัง ขึ้นรถกันแล้วล่ะพี่น้องนะครับเตรียมจะเคลื่อนย้าย ไปพุ่นล่ะครับ ไปหาหลวงปู่สุข ยโสธโร อยู่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ ผมก็จะได้เดินทางละนะครับว่าจะกลับบ้าน ก่อนนะครับแล่นกลับบ้านก็สิถึงสิฮอดก็สิดึกเติบอยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นช่วงเช้า สิได้หาเวลาไปเบิ่งรถคันของ เฮียธนพัฒน์เพิ่นให้ ว่าให้เพิ่นเปลี่ยนยางให้ให้เพิ่นเฮ็ดเบรกมือให้ให้เพิ่น เฮ็ดเบรกให้ว่ามัน เป็นจั่งใดมันเบรกบ่ค่อยอยู่ ก็เลยจะเฮ็ดไว้เพราะว่า คุณเตยเขาใช้อยู่บ้านย้านเป็นอันตราย ต้องเช็คให้มันเรียบร้อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินทางคือกันแล้วพี่น้องครับ ไปก็เด้อหมู่ ไปแล้ว อ่ะไป อีขาวรถคู่ใจ ของบางสิ่งบางอย่างก็จะได้เอาไว้บ้านนั่นแหละพี่น้อง <coughs> โอ้ยเม็ดฝน รถสิติด <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ถนนก็มื่น แต่ก็บ่มื่นหลายดอก มันเป็นขี้ดินทรายนะพี่น้อง น้ำมันขังมันก็เลยมื่นทางหน้าซื่อๆ ดอก ทีมงานก็ค่อยทยอยทยอยออกไป เพิ่นก็อุตส่าห์ติดไฟประดับไว้อย่างเต็มที่คือกันแหละครับ ทางเจ้าภาพก็ได้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเล่นอยู่นี่ ตรงข้ามกับวัด วัดจะอยู่นี่นะครับ วัดบ้านหนองแค ตำบลหนองแค เป็นตาม่วนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหังเล่นบ่ได้ ไทบ้านเพิ่นก็เสียดายอยู่ เอาไหม เอาไปกินไหม นี่แต่สิเดินทาง วัดหนองแค เสียดายบ่ได้เล่นให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องครับ เตรียมกลับบ้าน กลับบ้านซั่นตั๊วบัดเนี่ย คือบ่ไปขึ้นรถล่ะ ถ้าขึ้นอยู่นี่บ่
ค่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ ผมเดินทางก่อนเด้อนะครับ พี่น้อง ฝากอีกจักเทื่อแน่นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนำแน่ครับพี่น้องครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ